เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้จะมาทำคลิปของตัวละคร Android 16 ม่วง EZA กันเป็นตัวข้างตู้ของกาชาโกฮังไอโกฮังเวอร์ไวนะครับผมเป็นตัวละครเก่าแล้วนะเผื่อใครไม่รู้นะเขาเล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้สามารถหาเปิดได้จากตู้กาชาปกติเลยนะหลายคนอาจจะเจอหน้ามันบ่อยไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายน่าจะรู้จักกันอย่างดีกับ 16 ม่วงที่เอามาเล่นคู่กับโกฮัง 2 แต่ว่าทีมอยู่ด้วยกันไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ จับทีมอยู่เล่นคู่กันค่อนข้างจะยากนะต้องเป็นตัวละครแบบตรงเด๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มาลองดูกันว่าหลังจากพี่แกได้ EZA ไปเนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรอัปเกรดมาบ้างที่เราคาดหวังก็คือเรื่องของการติดการ์ดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็ ใช้เหรียญ EZA จากด่านไหนอันนี้สามารถกดติ๊กไปฟาร์มได้เลยนะครับนี่มันใช้เหรียญด่าน EZA ของเซลล์แดงนะครับไปฟาร์มเหรียญซ้ำในด่านนั้นได้นะฮะใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มมันก็อย่าลืมด้วยนะครับนะมาดูที่ท่าไม้ตายกันก่อนเลยละกันนะครับท่าไม้ตายของ 16 ม่วงหลังจากการ EZA เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Defense ตัวเอง 50% 1 turn แล้วก็สามารถ Massive Lower Defense ของศัตรูได้ด้วยนะครับเป็นการลดเกราะของศัตรูแบบมหาศาลเลยทีเดียวของเดิมผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะเดี๋ยวลองเช็คแป๊บหนึ่งนะ ของเดิมไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่ม Defense นะมีแค่ Massive Lower Defense งั้นก็ถือว่าดีขึ้นนะเพราะว่าทำให้ตัวเองถึกขึ้นมา 50% เนี่ยก็น่าจะแจ่มเหมาะกับตรงสายตัวละครมันเองดีเพราะว่าตัวละครเนี่ยเอามาแทงเป็นตัวแนว sup tank นะครับดังนั้นหลัง EZA เนี่ยไม้ตายยิงแล้วถึกขึ้นด้วยนะฮะถือว่าดีแล้วหนึ่งต่อมานะครับความสามารถ passive หลังจากการ EZA อย่างแรกที่แกจะมีการตั้งต้นเลยคิบวก2 ATK Defense บวก 160% ก็เป็นเลขของชื่อเขานั่นเองนะครับแล้วก็มีการติดการ์ด All Attack นี่แหละที่เฝ้าคอยวันนี้ที่รอคอยของเดิมเหมือนจะ เป็นโอกาสในการกราดใช่ไหมโอกาส High Chance ในการติดการ์ดซึ่งตรงนี้แหละครับด้วยความที่เป็นโอกาสเนี่ยมันเลยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเหลือเกินเพราะว่าถ้าไม่ติดการ์ดก็โดนตียังเจ็บเป็นตัวละครบางตัวหนึ่งเลยแต่ว่าหลังจากการ EZA เนี่ยเขาเอาโอกาสในการกาดออกไปแล้วก็เป็นการ์ดถาวรนะครับตลอดการต่อสู้แบบไร้เงื่อนไขดีขึ้นมากนะครับ ความสามารถถัดมามีการได้รับ ATK Defense อีก 80% หลังจากโจมตีบวกก้อนหลังยิงไปอีกนะฮะ Defense ถึกขึ้นอะไรอย่างนี้ ATK Defense เพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาส High Chance ในการตี Critical Hit ใน turn เดียวกันที่ว่าตัวละครตัวนี้ได้รับการโจมตีนะครับโดนโจมตีเสร็จปุ๊บตีลุ้นโอกาสตีที่ 50% ได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะมีความสามารถในการป้องกัน damage ที่ได้รับนะครับบวก 16% เมื่อการ์ดทำงานสูงสุดถึง 48% เลยทีเดียวโอ้ อันนี้คือดีมากนะ เพราะยังไงตัวเนี้ยมันติดการ์ดอยู่แล้วอะหมายความว่ายิ่งมันโดนตีเยอะมันยิ่งได้กัน damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันตันที่ 48%เกือบ 50%อะแล้วมีการ์ดกับกัน damage 50 ผมนับว่าถึกใช้ได้นะถึกเอาเรื่องเลยในสมัยนี้ อยู่ที่ว่าตัวเลข defense เนี่ยมันเท่าไหร่แค่นั้นเองนะฮะ อันนี้ดีมาก ต้องโดนเตะประมาณสัก 3 รอบจะได้ไอเรื่องกัน damage เต็มที่ของมัน 48%นะตรงนี้มันจะไม่ได้ถึงตั้งแต่ช่วงแรกๆต้องโดนเตะสัก 2-3 ครั้งก่อนเลยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ความสามารถต่อมานะครับ จะเป็นความสามารถที่เรารู้กันดีนะฮะ ใครเป็นคนเล่นเก่าเล่นสมัยนั้นเนี่ยคงรู้แก่ใจว่ามันต้องมีโกฮังนะครับ 16 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่ชื่อว่าโกฮังซูเปอร์ไซย่าหรือว่าโกฮังซูเปอร์ไซย่า2โจมตีใน turn เดียวกันกับตัวละครตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้ 16 นะครับ ได้รับความสามารถ buff ขึ้นมาทั้งหมดที่ผมจะกล่าวมาหลังจากนี้เลยก็คือ 1 16 จะมีการบวก damage ให้ตัวเองนะครับ เพิ่มขึ้น 80%แล้วก็ defense เนี่ยบวกถึง 160%ด้วยกันให้กับตัวเอง พร้อมกับสามารถ support ให้กับเพื่อนใน turn ได้ เป็นการ sup ให้กับ All Ally คิบวก 3 ATK Defense บวก 58%นะครับ คือ ผมมองว่าหลังจากการ EZA อ่ะไม่มีโกฮังก็ได้ แต่ถ้าไม่มีโกฮังเนี่ยจะเป็นตัวละครสายแท้งอย่างเดียวเลย support ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมีโกฮังเนี่ยมันก็จะยิ่งเทพไปอีก เพราะว่ามันจะเป็นสาย sup tank แบบจ๋าๆแล้วแบบเป็นตัว sup tank เทพไปเลยนะครับ เพราะว่ากัน damage นะค่อนข้างจะเยอะมีการ์ดอะไร defense หลังยิงบวกขึ้น แล้วก็ support โหดด้วยนะครับ ตรงนี้ของเดิมเนี่ยมัน sup แค่ ATK ให้กับเพื่อนใช่ไหมล่ะ เออ หลัง EZA คือ sup ทั้ง ATK Defense แล้วเพิ่มขึ้นมา 8%เนี่ยนะ เป็นจากของเก่า 50%อันนี้เป็น 58%ก็ support โหดขึ้นด้วย แล้วก็ support defense ขึ้นมาแถมให้ด้วย อันนี้ดีมากนะครับ มันเป็นสิ่งที่บังคับก็จริง แต่ว่าผมมองว่าถึงแม้มันจะไม่ได้ sup อะมันก็เอามาเล่นเพื่อช่วยให้ทีมมันรอดพ้นจากการโดนโจมตีอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน เอามาช่วยแท้งก็น่าสนใจ แต่ว่าแน่นอนว่าในคลิปนี้นะครับ เราจะมาโชว์ประสิทธิภาพของเขาแบบเต็มที่กันเลย เพราะว่าผมจะจัดโกฮังไปด้วยนะฮะ เรื่องต่อมาคือเรื่องของการอัพเส้นทางนะครับ การอัพเส้นทางของ 16 เนี่ย ผมก็แนะนำว่าอัพเบิลนำไปเลย เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ตัวนี้มีคิติดตัวที่ High Chance ก็คือ 50%สุดท้ายแล้วคือตัวเนี้ยเป็นตัวละครสายแท้งเอาไว้รับ damage กับสาย sup นะครับ ก็เลยคิดว่าให้มันลุ้นเบิ้ลไม้ตายจากเส้นทางไปเลยก็ดีจะได้มีโอกาสในการได้ defense ขึ้นนะครับ ตรงนี้จะได้ถึกขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้เน้นทำ damage อยู่แล้วตัวละครตัวนี้ก็เลยไม่ต้องไปเน้นอัพคีนำก็ได้ ให้อัพเบิลนำคีตามน่าจะ work กว่า ส่วนหลบนี่ก็เอาจริงมีไว้ก็ดีแหละ แต่แบบมันเป็นสีม่วงกันแล้วไง มันก็จะมีให้เวล5นะครับ ความเป็นจริงผมคิดว่าไม่ต้องไปใส่เพิ่มก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าหลัง EZA มันจะได้กัน damage เพิ่มก็ต่อเมื่อโดนโจมตีตอนติดการ์ดดังนั้นถ้าเกิดมันหลบการโจมตีเนี่ย มันก็จะไม่ได้ผลตรงนี้เช่นกันนะ ดังนั้นก็คือมันอาจจะขัดกันได้ถ้าเกิดว่าคุณอัพหลบมาให้กับตัวละครนี้แบบอัพหลบนำอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ อ่ะตามนี้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับ 16 ม่วงของผมมีอยู่ลิงก์เวล 7 ถึงเวล 6 แล้วก็ดาวรุ้งเลยทีเดียวมาดูซิว่าพลังของเขาหลังจากการ EZA จะเฟี้ยวฟ้าวมหาวแก้วแค่ไหนไปกันเลยครับผม Let's go ฮะเอาละครับอันนี้จะมาลงกันกับแกมมา1แกมมา2เรโซนด้วยความที่ว่าเป็น Android เหมือนกันนะ Android รุ่นน้องมาลองเจอเหล่า Android รุ่นพี่ๆหน่อยดีกว่านะอันนี้ผมจัดมาครบแก๊งให้นะมีทั้ง 17 18 และก็ 16 นะครับ เพียงแค่ว่า 17 18 จะเป็นตัวจากภาคซูเปอร์ซะมากกว่าแต่ว่าตัวจากภาค Z ก็มีเนี่ยไอตัวสีเหลืองเนี่ยเอามาช่วย sup เฉยๆนะไม่ใช่อะไร นะ LR ตัวนี้นะครับเอามาแบบเผื่ออยากเห็นเผื่อใครอยากเห็นตัวเลข damage 16 แบบแรงๆไงก็เลยเอามาช่วยในคลิปนี้หน่อยละกันแต่ความเป็นจริงก็คือผมมองว่าอย่างที่ว่าแหละมันเอามา sup tank อ่ะในด้าน damage ไม่ต้องไปโฟกัสกับมันก็ได้เราโฟกัสแค่ว่ามันจะยืนค้ำให้กับทีมไหวไหมดีกว่าแล้วก็ตอนเล่นจริงเนี่ยมันทำให้ทีมมันไปได้ง่ายขึ้นแค่ไหนนะฮะก็มา turn แรก เดี๋ยวให้เรา Android 78 ภาคซูเปอร์นะครับตี ท่า unit ไปก่อนอันนี้ทำให้จะได้ support เผื่อ turn หน้าให้กับพวก 16 กับโกฮังด้วยนะจริงๆ turn หน้านี่จังหวะ turn สวยมากนะครับมี 16 เป็นตัว sup แล้วก็มีคู่ลิงก์อย่างโกคูพ่อลูกกับโกฮังฟ้าเบอร์วายอ่ะ ผมว่า 16 อ่ะ ถ้าจัดอยู่ในทีมที่แบบ มีแต่โกฮังกับโกคูจากภาคเซลนะมันไม่ต้องเล่นเป็นตัวละคร role หลักหรอกเล่นเป็นช่อง3นี่แหละนะฮะ เพียงแค่ว่ามันจะบังคับมากที่ว่าคุณก็ต้องมีทีมพร้อมตัวละครพร้อมนะเพราะเกิดว่าคนที่แบบ เล่นมาส่วนใหญ่เขาก็คงจะไม่ได้มีอะไรถ้าเล่นมาไม่นานก็คงจะไม่ได้มีตัวละครเยอะขนาดเนี้ยที่แบบจะสามารถเอามาจับได้อย่างใจนึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ผมก็เล่นมาเยอะแล้วผมก็เลยแบบมีตัวละครหลายตัวไงมันสามารถจัดทีมได้ดังที่เราต้องการอยู่แล้ว นะฮะ นั่นแหละคือถ้าเกิดว่าผมมองว่าไอ้พวกโกฮังโกคูจากภาคเซลมันได้ไปต่ออ่ะมันจะดูดีมากกับตัว 16 ตัวนี้เพราะตอนนี้ความสามารถ 16 ในหลังจากการ EZA อ่ะมันดีมากแล้วมัน standby ไว้รอพวกโกคูโกฮังจากภาคเซลอ่ะมันเก่งแล้วอ่ะคือมันรอให้มันเก่งไปแล้วเว้ยตอนเนี้ยเพราะว่าการที่มัน support ตอนมีโกฮังถึง 58% ATK Defense น่ะแล้วคิบวก3ด้วยผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันแจ่มมากนะมันแจ่มจริงๆนะครับที่เหลือก็คืออยู่แค่ว่านี่แหละ damage หรือว่าพลังป้องกันเป็นยังไง damage เนี่ยผมไม่หวังเยอะเลยถ้ามันยิงขึ้นหลัก3ล้านได้ผมก็พอใจมากๆแล้วนะครับแต่ก็คิดว่าถึงได้นะเพราะว่ามีการบวกหลังยิง 80% ด้วยยิ่งมันมีโกฮังใน turn เนี่ยมันจะยิ่งแรงมากไงแต่ถ้าเกิดไม่มีโกฮังใน turn เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมี defense หรือว่า damage เหลือลงมาหลักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับมาเราจะให้16ไปเล่นช่องหน้าไปเลยเพราะว่าจังหวะนี้16เขาแทงได้ดีสุดนะครับ โอ้โหแค่เปิดมา defense มันก็ 470,000 แล้วทุกคน จะเอาอะไรอีกไอ้เชี่ยนี่ดีมากเลยนะ อันนี้เป็นดาวรุ้งนะครับ ลิงก์กลางๆนะฮะ ลิงก์กลางๆแต่ลิงก์กับโกฮังได้แค่นี้ได้แค่ face battle ลิงก์เดียวนะครับ ไม่มีลิงก์บวก defense แต่ว่า defense เขาปาไป 470,000ทั้งที่ว่ามีบวกหลังยิงใน passive และจากเอฟเฟกต์ไม้ตายโอ้ยอันนี้เวอร์มากนะ เพราะว่าบวกจากไม้ตายเนี่ยบวกต่อ1ครั้งที่ 50% ถ้าเป็นเกตลี่เลสแล้วก็จาก passive หลังโจมตีอีก 80% นะครับ ดังนั้นเนี่ย defense หลังจากโจมตีของ 16 นะครับ มันไป 700,000 ได้เลย ผมว่านะถึงได้เลยอ่ะ 700,000 800,000 ได้เลยอ่ะ แล้วยังไม่รวมกับเรื่องของการป้องกัน damage หลังจากโดนโจมตีด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมีการ์ดให้อยู่แล้ว ถ้ามันโดนโจมตีขนาดที่ว่าติดการ์ดแบบเนี้ย มันจะได้กัน damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้โดนเตะ3ครั้งตันแล้วนะครับ damage 5,100,000 ก็ถือว่าแรงนะ คือตัว sup อะตัว sup tank ขนาดเนี้ยยิง5ล้านได้ครับแรงแล้ว แต่ถ้าไม่มีโกฮังใน turn เนี่ย drop ไปเยอะแน่ๆเลย โกฮังตีดอกแรก7ล้าน <laughs> อันนี้ก็ได้ EZA ไปนานแล้วมันเก่าเลยนะครับ เป็นตัวละครสมัยเก่าแล้วก็พูดได้โกฮังฟ้า EZA เนี่ย ก็รอวันซูเปอร์ EZA อีก <laughs> ถ้าวันนั้นมาถึงก็คงน่าจะกลับมาถล่มโลกอีกครั้งนะโกฮังเวอร์ไวนะครับ แต่คงอีกนานผมบอกเลยอีกนานอีกนาน นี่แหละ เราคาดหวังนี่ดีกว่าเนี่ยไอโกคูพ่อลูกแดงเนี่ย น่าจะภายในปีหรือ2ปีนะครับ เดี๋ยวจะได้ EZA ผมมั่นใจโกคูพ่อลูกแดงนะ เพราะเดี๋ยวนี้ตัวละครในเกมทุกครั้งมันได้ EZA ไวแล้วมันเริ่มไล่ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันไล่ไปไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ มา อาจจะเป็นเพราะว่าเรามียิง5 unit กับ turn แรกนี่หว่ามันเลยดูมี stat ที่เวอร์เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นในทีม 17-18 แต่ภาคซูเปอร์เนี่ยมันจะไม่ได้เวอร์เท่าเมื่อกี้เลยอันนี้ผมลืมผมมองข้ามไปอย่างหนึ่ง งั้นเมื่อกี้ turn เมื่อกี้ defense น่าสัก 300,000 ไม่ก็ 400,000เหมือนเดิมแหละผมว่านะต่อให้มี sup จาก5 unit ตัวเนี้ยแต่ผมมองว่า defense มันก็สามารถขึ้นหลัก 400,000 ได้เหมือนกัน แบบ 400,000 ตั้งต้นเลยอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าเล่นในทีมอื่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราให้ LR นี้จริงๆผมก็อยากให้ LR ไปเล่นไปยืน sup ให้กับ16ดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า ช่างมันแล้วกัน จังหวะเธอมันต้องให้มันเล่นช่องหนึ่งไปก่อนให้มันแบกทีมตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยว10 18อย่างนี้ละกันเนาะ ชึบ โอเค น่าจะไหว เก็บไป7ลูก เลือดทีมมันก็เยอะใช้ได้นะ 700,000 นะครับเลือดทีมที่ผมจัดมาทีมนี้เยอะใช้ได้แล้วก็ จริงๆเป็นทีมที่ถามว่าเก่งไหมเอาจริงก็เก่งอยู่นะ แต่ว่าพวกไอ้คู่โกคูโกฮังเนี่ยมันก็ออกจากเก่าไปหน่อยนะครับถ้าเล่นในด่านสมัยใหม่เนี่ยไม่ไหวแน่ๆแหละบอกให้ โกคูโกฮังแดงเนี่ยผมเป็น คนที่ชอบไอ้ตัวละครนี้มากเลยนะตอนมาใหม่ แต่ละครั้งที่ว่าแหละครับมันก็ตามเงื่อนไขการเวลานะฮะคนเราแก่ตัวชราลงแล้วก็อะไรก็ ทำไม่ทันตามยุคสมัยใหม่แล้ว <laughs> นะฮะ รอมาได้ไปต่ออย่างที่บอกหลายๆรอบ มาเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยต่อให้เราจะไม่ได้ชนะสีเหมือนกับตอนเจอแกมมาทูแต่ด้วยความที่ว่ามันมีการ์ดไงแค่มีการ์ดอ่ะมันก็ชนะทุกสีแล้วไอ้ความสามารถในการการ์ดเผื่อใครยังไม่ get นะครับการติดการ์ดเนี่ยมันคือความสามารถในรูปแบบการป้องกันอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวละครที่ติดการ์ดตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะรับการโจมตีของศัตรูได้ต่อให้ศัตรูจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับมันจะคิดซะว่าตัวที่ติดการ์ดเนี่ย จะชนะสีของศัตรูคนนั้นไปเลยในด้านการป้องกันอย่างเดียวอะนะครับเข้าใจปะคือมันจะโดนโจมตีแบบเวอร์ชันที่มันชนะสีไปเลยแต่ว่าตามความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ชนะสีแต่มันคือความสามารถตรงการติดการ์ดนี่แหละมันเลยสามารถป้องกันเหมือนกับราวกับว่ามันชนะสีตัวละครนั้นอยู่ได้ซึ่ง16เนี่ยแหละครับมีการ์ดนะครับการ์ดถาวรนะฮะตอนนี้ defense ก็น่าจะนี่ไง 400,000 อันนี้ก็คือ น่าจะไม่ได้มีผล buff จากตัวภาคซูเปอร์คู่หู Android แบบเยอะเท่า turn แรกมีแค่จากตัวเมื่อกี้ตัวเดียว เพราะ turn แรกมันซับ2คนเลยไงมันยิง2ครั้งนะครับตรงนี้ ก็เลยดูจะซับเวอร์หน่อยอันนี้คือ defense แบบขั้นพื้นฐาน 400,000 ถ้าไม่มีซับจากตัวเมื่อกี้อีกก็คงประมาณ 300,000 กว่า 380,000 370,000 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็มองว่าเยอะอยู่ดีเพราะว่าต่อให้มันตั้งต้นแค่ 300,000 หรือ 400,000 น่ะแต่ตอนนี้มันมีกัน damage ที่ 48% แล้วมันกัน damage เกือบ 50% นะครับแล้วติดการ์ดผมว่าเยอะพอแล้วนะครับแล้วยิ่งกับว่าในด่านยากๆไงคุณก็ต้องพก item ไว้ใช้อยู่แล้ว item วิสอะไรพวกเนี้ยยังไงก็ต้องใช้เผื่อใน turn ซึ่ง16จะเป็นตัวละครที่ว่าทำทีมรอดได้จริงๆตอนนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากแล้วนะครับถ้ามันกด item 1ชิ้นเนี่ย16รอดจากการโจมตีแน่ๆเพราะว่ามันจะกัน damage ทับซ้อนกันเกือบ 90% เลยทีเดียว นะครับเพราะเหมือนว่าไอการป้องกัน damage ของมันน่ะมันจะอยู่ถาวรเลยเว้ยตราบใดที่ว่าเรายังไม่จบการต่อสู้นะครับแค่โดนเตะครบ3ครั้งเนี่ยมันก็จะนั่นแล้วได้กัน damage เต็มที่แต่ก็ไม่รู้นะน่าจะอยู่ถาวรนะผมว่ากัน damage ของมันไม่น่าจะนับภายใน turn หรือเปล่า เพราะมีเขียนเว้นวรรคไปแล้วว่าภายใน turn คือการแบบได้ตี critical เพิ่มขึ้นมา 50% นะครับ เอาจริงก็แอบลืมไปเลยว่ามันตีคีได้ถ้าเกิดว่ามันโดนโจมตีดักหน้าเนี่ย <laughs> ลืมไปเลยเพราะว่ากะจะเอามาแท้งอย่างเดียวแต่ว่าจังหวะนี้ก็ในคลิปนี้ถือว่าเป็นใจที่ว่ามันต้องไปเล่นช่องหนึ่งให้กับทีมนะไม่งั้นไม่ไหวซึ่งก็ตอบโจทย์นะเพราะว่าพวกโกฮังอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นช่องหนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โกฮังฟ้าเบอร์วาเนี่ยสมัยใหม่ก็ไม่ได้นะเล่นช่องหนึ่งอ่ะต้อง stack อะไรไปก่อนนะครับดังนั้น16ม่วงนี่คือหลัง EZA เนี่ยโอ้โหดีขึ้นเยอะเพราะว่าเล่นช่องหนึ่งให้กับพวกโกฮังได้ด้วยอันนี้ดีมากเลยจริงๆต้องขอบอกขอย้ำอีกครั้งนะครับ มาทีนี้ผมจะเริ่มใช้ item แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาใช้ item ป้องกันกันเลยตรงนี้ไป item วิสใช้ไป เราจะให้ไอ Android แก๊ง Android ไปรับการโจมตีแล้วกันไม่รู้ว่าจะรับได้หรือเปล่าแต่ผมใช้ item ไปแล้วนะ หลบแหละหลบได้ เออสวย <laughs> เมื่อกี้คือแบบกูกำลังคิดว่ากูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ยกูตัดสินใจผิดไปหรือเปล่าวะกลัวแม่งโดนดักหน้าไม้ตายชิบหายเลยแบบโดนปุ๊บแล้วไม่หลบอย่างเงี้ยคือคิดไว้ในหัวแล้วแบบเอ้ยภาพนี้มันอีกมิติหนึ่งหรือเปล่าวะสรุปแม่งรอดดี ถือว่าดีแล้วถือว่าการ showcase ของเราในคลิปนี้นี่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้อย่างราบรื่นดั่งกลอุบายเลย กลอุบายไม่รู้กูตั้งกลอุบายตอนไหนเหมือนกันแต่ว่าที่แน่คือสมกม่วงเก่งมากนะครับที่แน่คือตัวละครมันเก่งจะทำให้คลิปผมมันราบรื่นได้อะในการเอามาแทงให้กับทีมช่องหนึ่งอะมันราบรื่นเพราะมันส่วนหนึ่งเลยนะเว้ยเพราะแม่งถึกตรงกัน damage มันเยอะแหละแล้วก็ defense มันตัวเลขมัน 300,000 400,000 น่ะ ผมมองว่าแบบ เยอะเยอะอยู่ดีแต่ก็ยังไม่ได้เห็นนะว่าตอนไม่มีโกฮังเนี่ยมันจะ drop ไปเท่าไหร่เพราะว่าตอนมีโกฮังอ่ะมันได้เปอร์เซ็นต์ defense เยอะมาก defense ตอนมีโกฮังคือจากผล support 58% ใช่ไหมครับแล้วก็อีก 160% ตอนมีโกฮังเว้ยดังนั้นเนี่ยพอไม่มีโกฮังอ่ะ buff ทั้งหมดจะหายไปแล้ว มันน่าจะทำให้ตัวละคร16อ่ะ defense ตกเหลือมาเหลือหลักแบบ 200,000 300,000 ได้เลยอ่ะ 300,000 ต้นๆอะไรอย่างงี้เลยอ่ะมันจะน้อยกว่าเดิมมากเลยนะ แต่ก็ ผมว่าก็โอเคที่ว่ากัน damage มันเยอะดีแล้วก็มีกาบถาวรเพียงแค่ว่าคือผมมองว่าไม่มีโกฮังอย่างที่บอกไปตอนแปลความสามารถแล้วไม่มีโกฮังอ่ะก็พอเล่นได้เอามาแท้งอย่างเดียวแต่มีโกฮังอ่ะมันจะกลายเป็นตัวละครที่เทพไปเลยข้อเสียคือต้องการโกฮังแค่นั้นแหละแล้วมันต้องการโกฮังใน turn ไงไม่ใช่ในทีมมันเลยยิ่งบังคับไปอีกว่ายังไงคู่นี้ก็ต้องเล่นด้วยกันนะครับ อย่างนั้นเนี่ย มันก็ต้องทำให้ตัวของโกฮังอ่ะถ้าอยากจะได้ buff เต็มที่อยากให้มันได้แชร์ลิงก์กันเต็มๆเนี่ยก็ต้องหาตัวช่อง3อ่ะเป็นพวกโกคูโกฮังหรือว่าพวกซุปเปอร์ไซย่าอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งลำบากอีกในการจัด turn เล่นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ มันก็น่าทดแทนกันได้อย่างเรื่องของการ support 16 ที่ว่ามัน support ได้แรงมากๆเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดละกันนะครับว่ามันต้องการอะไรยังไงผมมองว่า มันก็พอถูถ่ายกันได้อะเพราะว่ามันได้ ATK Defense ตั้ง 58% อ่ะต่อให้ลิงก์มันจะไม่ได้เยอะมากไม่เยอะเลยดีกว่า <laughs> เอาจริงควรจะมีสักเพิ่มมาสัก 2-3 ลิงก์อ่ะกำลังโอเคเลยเว้ยอันนี้คือแบบ ซ้ายก็เป็น16ที่แบบเหมือนจะเกี่ยวข้องกันเอาจริงเกี่ยวข้องในเนื้อเรื่องแต่ว่าในด้านลิงก์ไม่เกี่ยวกันเลยแล้วก็อีกข้างหนึ่งข้างขวาเป็นแก๊ง Android <laughs> ล้อมลุมไปด้วย Android นะฮะ3คนนี้16 17 18ซึ่งก็ลิงก์ด้วยกันไม่ได้อีกแล้วมันทำให้โกฮังก็เลยแบบแอบแอบดูไม่สุดเท่าไหร่ไงอันนี้เสียดายตรงนี้แหละแต่ก็ถือว่าดีขึ้นแค่ไหนแหละ16อ่ะในด้านของทำให้ทีมมันไปได้ไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดีขึ้นเยอะแล้ว นะก็เดี๋ยวมาลองดูกัน จะบอกว่าลองดูก็คงรู้ผลแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เราใช้เทมอยู่ไง มันก็เลยทำให้16เนี่ยไม่น่าจะโดนใครตีเข้าเลยครับจังหวะนี้ยังไงก็โดนใครตีไม่เข้าแน่ๆเพราะแม่งกัน damage ถ้าเกิดว่านับรวมก็คือประมาณ 80 ปะ 80 ไม่ดิ 84% ได้กัน damage มันอะตอนเนี้ยนะ รวมกันแล้วแล้วแบบหลังยิง defense บวกไปแบบ 600,000 700,000 แล้วมีการ์ดแล้วกัน damage 80 มันคือตัวละครแท้งดีๆนี่เองครับรถถังของจริงแล้วอันนี้ เนาะ ก็ผมคิดว่าในคลิปนี้ผมคงไม่ได้โชว์จังหวะที่ว่าไม่มีโกฮังแล้วแหละถ้าเกิดว่าใครลองเล่นไปแล้วลอง test ลึกกับผมเนี่ยมาลองบอกกันได้ว่าพอพี่แกไม่มีโกฮังใน turn เนี่ยมันจะพลัง drop ไปหลักเท่าไหร่จะได้มาแชร์กันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากทำคลิปนานเท่าไหร่ด้วยเหมือนกัน มันจะได้ไม่ต้องมาเปลืองเวลาตัดคลิปหรืออะไรอันนี้พูดตามตรงเลย <laughs> จะได้ทำให้ผมลงคลิปเร็วด้วยไงไม่ใช่อะไรเพราะว่าเอาจริงคลิปอะไรอย่างเงี้ยเห็นผมทำทุกวันเนี่ยมันก็ทำนานเหมือนกันนะเว้ยแล้วก็ใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันพลังงานจากภายในของผมเนี่ยแหละ นะไม่ได้พูดเอาฮาหรืออะไรแต่แม่งใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะทำทุกวันก็ แอบแบบว่าเหนื่อยๆนะฮะดังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ทำให้ผมมีกำลังใจทำต่อถึงแม้มันจะเอาไปทำที่อะไรไม่ได้ก็ตามแต่ก็เป็นกำลังใจได้เหมือนกันจริงๆพูดตามตรงแล้วนะครับ มา เดี๋ยวน่าจะ turn หน้าจะได้ปิดฉากจริงแล้วล่ะ turn นี้ก็จัดการกับ Android Gamma 2 ไปก่อนนะ เปลี่ยนบอลอะไรของแม่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเลยเมื่อกี้กด Active ไปเนี่ยสงสัยบอลเขียวไม่อยู่หรือเปล่าบอลเขียวหายก็เลยเปลี่ยนไม่ได้เข้าใจแล้วฉันเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วล่ะ มา Active โกคูโกฮังไปครับ จัดการกับแกมมา2แล้วเดี๋ยวผมขอข้ามไป turn หน้าแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่โดนสวย มา รอบนี้นะครับโกฮังฟ้าได้แปลงร่างนี่แหละโอ้โหเป็นการปิดคลิปที่สวยงามมากเนี่ยผมจะสื่อว่าเนี่ยต้องมีตัวละครช่อง3เป็นพวกเนี้ยเอามาลิงก์กับโกฮังฟ้าเวอร์ไวเว้ย ถึงจะทำให้โกฮังฟ้าเวอร์ไวได้แบบปลด limit ไปอีกขั้นหนึ่ง มาครับ16เปิดไปก่อนแทงให้กับโกฮัง นายต้องอยู่อ้าว ไอ้เชี่ยกูเก็บบอลม่วงฮิวแล้วมันไปขัดกับ active โกฮังจบแล้ว ไม่ได้ต้องขอรีใหม่เลยขอรีใหม่เลยไม่ได้ต้องขอรีจริงแม่ก็เป็นจังหวะดีๆหาดูยากแบบนี้เนี่ยจะให้พวกเราข้ามได้ไงล่ะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้นะฮะเราต้อง active โกฮังก่อน เกิดการเรียนรู้เลยเมื่อกี้ไปเก็บลูกแก้วม่วงไงแล้วพอตัวละครมันเก็บลูกแก้วตามสีเนี่ยมันจะฮิวเลือดขึ้นมาตามตัวเลขของ defense ตัวละครนั้นเว้ยซึ่ง ตัว16เนี่ยมันมี defense เยอะพอในการทำให้มันได้ฮิวเลือดกลับมาค่อนข้างจะเยอะจนมันเลือดมากกว่า 58% ก็เลยจะไป ขัดกับ Active โกฮังงั้นเราแปลงร่างโกฮังก่อนโอเคแบบนี้สวย แล้วเปลี่ยนบอลค่อนข้างจะเฟี้ยวอะไรเพื่อนเอาละ16เปิดก่อนโกฮังเปิดตาม ก็น่าจะเป็นการปิดคลิปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับมาก่อนไปโกฮังเฮ้ยไม่ใช่แกมมาวันอัดไม้ตายมาได้ปะ จะได้รู้ไปเลยว่า16มันถึกแค่ไหนนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะโดนตีไม่เข้าด้วยซ้ำอ่ะถ้ามันตีไม้ตายใส่เข้ามาจริงอ่ะมันน่าจะตี16ไม่เข้าด้วยซ้ำผมคิดว่านะ แต่มันจะตีไหม ไม่ตีโอเค ไม่ได้เคยเห็นมันโดนไม้ตายเลยเอาจริงปะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะแทงไม้ตายดีแค่ไหนแต่ว่าเราก็คงจะดูออกเหมือนกันจากตัวเลข defense และก็พลังของเขานะที่เราอ่านความสามารถไปนะครับโอเคไปโกฮังติดเบิ้ล นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับทุกคนใครมีความเห็นยังไงมาลองคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับตัวละครของ16ม่วง EZA นะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคน โชคดีและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ ไปแล้ว